รอบหนึ่ง เถอะ ไหนมีคนว่างบ้างคนนี้ใช่ไหม เนี่ย มาต่อสู้กับ เฮ้ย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  เฮ้ย มีใครว่างบ้างเราไง เราว่างไม่มีใครเลย ไม่มีคนมา แล้วคนนั้นร้องเพลงกับใครน่ะ ร้องเพลงกับคนเปล่า <laughs> นี่คุณผู้หญิงมาต่อสู้ เฮ้ย เอาทำไม เอา วันนี้จะได้เล่นไหมอ่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ตอนเล่นโอเคตอนนี้เราก็จะเล่น อืม มันคือเพลง เพลง เพลงอะไรอ่ะ ทำไมไม่มาสักที เฮ้ย เพลงไม่มีเสียง เมื่อกี้เราเลือกคุณพ่อร่างสองนะ อ้าวแล้วเอง เลือกเพลงอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ใช้สี่นิ้วมันโกงเกินไป ไอ้นั่นกดมั่วแน่เลย เฮ้ย เอ้ยเออ
การเปลี่ยนแปลงของบรีสสูตรใหม่
อืม ก็มาดิอึ๊บอึ๊บเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย
ตั้งแต่ครั้งแรกที่สระ
มันไม่มีเสียงด้วยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเรา อ่าฮ่าฮ่าเพื่อนเรา เฮ้ยเฮ้ยเพลงจบแล้ว เฮ้ย ได้กี่คะแนน เฮ้ยเจ็ดพันเฮ้ยเราเยอะกว่า เฮ้ยเจ็ดพัน เฮ้ยมีคนชื่อพิกกี้ด้วยเอ้ย มายืนหน้ากล้องทำไม อ้าว ค้างอีก เฮ้ย เบคอนออกเกมไปเร็วเร็วดิทำไมเบคอนไม่ออกเกมล่ะ
ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเอเวอร์เฟรชเย็น
โอเคตัดไปตอนที่เบคอนออกเกมโอเคตอนนี้เราก็มาเลือกเพลง คือเพลง คนนี้อลังการมากเลย เออ
Twist. Come on. Get down.